3 เดือนครึ่งครับ
มาขนาดนี้ดีกว่าทุกปีไหมครับ
ดีกว่าทุกปีครับ เพราะใช้โฟทีฉีดพ่นทางใบครับ ฉีดไป2 ครั้งครับ
ฉีดไปแค่2 ครั้งเอง
ครับ
ใหญ่ยาวขาวอวบนะครับต้นอายุน้อยๆอยู่เลยครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงแล้วก็คนที่พาเรามาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสราวุฒิ สินธุวรโรจน์ครับ
สวัสดีครับ ผมนายสมศักดิ์ภูลำเนาครับ
พี่สมศักดิ์เจ้าของแปลงใช่ไหมครับ
ครับผม
แปลงนี้อยู่เขตตำบลอะไรครับ
ตำบลหนองปิง อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรีครับ
นะครับแปลงมันของพี่ทั้งหมดกี่ไร่ครับ
ทั้งหมดเลย200 ไร่ครับ
แล้วที่เรานั่งอยู่กี่ไร่ครับ
ตรงที่เรานั่งนี่อยู่40 ไร่ครับ
40 ไร่
ครับผม
พันมันสำปะหลังพันอะไรครับ
72เกษตร72ครับ
เกษตร72 นะครับเมื่อกี้พี่วุฒิขุดนะครับให้เราดู2หลุมครับ
ครับผม
นี่ครับ
นะครับอายุเท่าไหร่ครับพี่ศักดิ์
อายุเท่าไหร่พี่แปลงนี้มันอายุเท่าไหร่
3 เดือนครึ่งครับ
3 เดือนครึ่งนะครับไม่ใช่อายุพี่ศักดิ์นะอายุมันสำปะหลังนะ
ครับผม ครับ ครับผม
อายุมันสำปะหลัง
นะครับ3 เดือนครึ่งมาขนาดนี้ดีกว่าทุกปีไหมครับ
ดีกว่าทุกปีครับ
เกิดอะไรขึ้นครับ
เพราะใช้โฟทีฉีดพ่นทางใบครับ
ฉีดไปกี่ครั้งครับ
ฉีดไป2 ครั้งครับ
ฉีดไปแค่2 ครั้งเอง
ครับผม
แต่ละครั้งที่ฉีดพ่นมีการเปลี่ยนแปลงของต้นและใบยังไงบ้างครับ
ใบจะเป็นมัน ต้นแข็งแรง หัวดกยาวใหญ่ เพราะเราจะดูทุกครั้งที่เราฉีด
นะครับ
เพราะจะเว้นระยะ คือว่า20 วันฉีดทิ้ง
ประมาณ 15-20 วันฉีดครั้งหนึ่ง
ครับครับ
นะครับก็ถือว่าฉีดบำรุงอย่างต่อเนื่อง
ครับผม
นะครับนี่ครับพี่วุฒิมาเห็นมันสำปะหลังของพี่ศักดิ์เป็นไงบ้างครับ
ก็ประทับใจครับแล้วก็ดีใจกับพี่ศักดิ์ครับที่เห็นผลลัพธ์ออกมาดีแบบนี้ทั้งดอกใหญ่แล้วก็ยาวต้นอวบแข็งแรงครับซึ่งตอนนี้สูงท่วมหัวแล้วครับมันแค่3 เดือนครึ่ง
นะครับ
นะครับประทับใจครับ
โอเคนะพี่ศักดิ์ครับ
ครับผม
เห็นมันสำปะหลังของเราแบบนี้นะครับคิดว่าการใช้ 4T จะช่วยลดต้นทุนมากน้อยแค่ไหนครับ
ลดต้นทุนได้มากเลยครับ อยากจะให้ชาวเกษตรกรนะมาใช้ตัวนี้ครับ
นะครับ
ลดต้นทุนได้มาก
ก็จะช่วยให้เกษตรกรลดต้นทุนได้มาก
ครับผม
แน่นอนว่าราคาผลผลิตเราควบคุมไม่ได้
ครับ
แต่เราสามารถควบคุมต้นทุนของเราได้เนาะ
ครับผม
นะครับโดยการเสริมด้วยฮอร์โมน 4T นะครับ
ครับผม
แล้วก็เป็นอย่างที่เห็นครับนะครับความประทับใจของพี่สมศักดิ์มาเรียบร้อยแล้วครับมันสำปะหลังเพียงอายุ3
ครับ
เดือนครึ่งนะครับ 1,072ครับเอาใจช่วยครับขอให้ผลลัพธ์เกิดขึ้นนะครับแบบนี้นะครับทุกๆแปลง
ครับผมครับ
นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่สมศักดิ์ขอให้นะครับประสบความสำเร็จจากการเก็บผลผลิตแล้วก็ลดต้นทุนด้วยวันนี้ผมณัฐพงษ์
ครับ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  ครับครับ
พันทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วปุ๋ยทางดิน